วันนี้เนี่ย11 ตัวจริงนะครับเอริกเทนฮากก็จัดมาค่อนข้างเต็มนะครับค่อนข้างเต็มนะก็มาลาเซียที่ได้ลงแบ็กซ้ายนะครับส่วนเปเตรีได้ลงปีกซ้ายปีกขวาโทษทีนะครับปีกขวาแฮร์รี่แม็กควายได้ลงเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับคู่กับทางลิซันโดมาร์ติเนสนะครับซึ่งก็มีแค่ 3 ตำแหน่งนี้เองที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันมีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนทางที่เหลือนี่คือตัวแบบชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็แบ็คขวาตอนนี้ก็กลายเป็นวานบิสซาก้านี่ยึดตัวจริงแทนเดียโกดาโลไปแล้วนะครับในตอนนี้แต่ก็ทุกคนก็คงเห็นแล้วนะคุณภาพเกมรับของบิสซาก้าเป็นยังไงตอนช่วงต้นเนี่ยนะครับทางเบติสเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาจัดๆเลยนะครับซึ่งก็ แบบเอาทุกจุดอะเอาทุกพื้นที่นะครับแล้วก็วันนี้เปเยกินี่ผมว่าเขาจัดแผนมาดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดแผนและ intensity อะความเข้มข้นของเกมอะผมว่าวันนี้เขาจัดมาดีนะครับเขาจัดมาดีมาลาเซียเนี่ยนะครับจังหวะเนี้ยนะครับถ้าคุณดูเนี่ยตามรูปเนี่ยนั้นเปิดเกมมานาทีแรกเนี่ยนะครับนะเขาเล่นทางด้านข้างนะครับในการจ่ายบอลออกด้านข้างที่แบ็คแล้วก็เปิดขนานเส้นขึ้นไปเนี่ยมาลาเซียลูกนี้ผมว่าก็ยืนในต้นเกมเนาะยังตามอยู่ยังคึกอยู่ไปตามนะครับไปตามแบบตามออกมาล้นออกมานะครับมันก็เลยเปิดด้านหลังเยอะพอเปิดด้านหลังเนี่ยโดนตีโค้งกลับเข้าไปพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดปัญหา ในช่วงต้นรู้สึกจะไม่ค่อยนิ่งกันเท่าไหร่แล้วก็ ผมแอบสังเกตนิดนึงนะในช่วงต้นเนี่ยถ้าคุณสังเกตจาก unit 5 ตัวบนกับ 5 ตัวล่างเนี่ยยืนกันค่อนข้างห่างนิดนึงนะแต่เข้าใจได้เพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรับของทางคู่แข่ง2คนเขาก็ลงไปอยู่ในแดนตัวเองกันนะครับ ต่ำทั้ง2คนทั้งคามันโยแล้วก็อีกคนเนี่ยลงไปต่ำนะครับแล้วตัวรุกเนี่ยก็ดันขึ้นไปสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ unit เกมของเราเนี่ยมันขาดออกจากกันนะมันก็ไม่ได้ compact เท่าเดิมละนะครับ unit 5คนแดนบนก็ค่อนๆมาทางครึ่งสนามบนกำลังจะพ้นครึ่งสนามไปหมดละนะส่วน unit ล่างเนี่ยก็ยังยืนต่ำอยู่ประมาณแบบเกือบๆถึงแถวแถวหน้ากรอบเขตโทษและอีก 2-3 อีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกสักประมาณ10หลาอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงกรอบเขตโทษแล้วซึ่งผมว่ามันก็ทำให้มันแยกออกจากกันก็พยายามสังเกตอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็เริ่มมีจริงๆเริ่มมีจริงๆเนี่ยผมว่าในที่นี้ผมว่ามันมาจากบทบาทด้วยนะมันมาจากบทบาทของเรื่องของ เขาเรียกว่าบทบาทของมิดฟิลด์ของเราด้วยนะครับทั้งบรูโน่และเฟร็ดอ่ะมันจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่ง แมนยูไนเต็ดมีโอกาสได้ลุ้นประตูก่อนแล้วก็น่าเสียดายอีกแล้วนะครับเป็นแบบเวคฮอสอ่ะ คือวันนี้เวคฮอสมีโอกาส2ครั้งเหน่งๆเลยนะครับที่น่าจะเป็นทำประตูให้กับแมนยูไนเต็ดได้นะครับลูกแรกก็คือลูกหม่งแบบตอบสนองการแบบ reaction นะครับช้าไปนิดนึงนะตอบสนอง แบบหม่งไม่ทันนะครับเสียวๆนะแต่ว่าผมอยากจะให้ลูกนี้มันเข้าไปเลยเพราะโอกาสมันค่อนข้างเหน่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าเสียดายเหมือนกันที่เรา เขาเรียกว่าเปิดเกมด้วยการทำประตูเลยทันทีไม่ได้นะครับแต่ว่าเกือบจะมาโดนนะครับจากการที่แดนกลางของเราผมคิดว่ามันมีความสับสนอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของบรูโน่ตำแหน่งของเฟร็ดนะครับหรือว่าตำแหน่งของคาเซมิโร่นะครับบางครั้ง มันเหมือนกับว่าเฟร็ดจะกระโดดขึ้นด้านบนไปบีบนะครับบางครั้ง มันเหมือนกับบรูโน่ต้องถอยลงมาต่ำนะครับเพื่อมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับทางคาเซมิโร่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการแย่งบอลแดนตรงหน้ากองหลังอ่ะการแย่งบอลโซนหน้ากองหลังเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยเฟร็ดเป็นตัวเข้าก่อนนะครับบางครั้งบรูโน่เป็นตัวเข้าก่อนแล้วเข้าหลุด เข้าหลุดทั้งคู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณดูพื้นที่ที่ผมวงกลมสีดำไว้เนี่ยนะครับคือทางเบติสเนี่ยเขาเอามิดฟิลด์เนี่ยนะครับมาเล่น overload ตรงเนี้ย2คน3คนด้วยซ้ำนะครับก็คือมันมีคาเซมิโร่กับเฟร็ดยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับถูกไหมครับแต่ว่าเบติสเนี่ยเขาเอามิดฟิลด์เข้ามา overload ตรงเนี้ยนะครับนะหุบเข้ามาเล่นร่วมกันเนี่ย2คนก็จะเป็นเฟร็ดเนี่ยเจอสถานการณ์2ต่อ1เพราะฉะนั้นเฟร็ดก็จะชะลอไม่ได้หรอกนะครับ วานบิซาก้าจะตามเข้ามาช่วยนะครับนะหรือว่าลงกลับไปไม่ทันแบบนี้นะครับโดนสวนขึ้นมาเร็วเนี่ยลงกลับไปไม่ทัน องศาในการยืนเนี่ยนะครับของทางวานบิซาก้าเนี่ยนะครับมันเปิดช่องเบิ่มเลยนะครับทำให้ทางแฮร์รี่แม็กควายกับมาร์ติเนสเจองานยากเหมือนกันเพราะว่าเราดันขึ้นไปเล่นเกมรุกทีเนี้ยมันมาเรื่อยๆเว้ย10 นาทีแล้วนะครับที่เขาโหมบุกมาแบบนี้ด้วยลักษณะที่คาเซมิโร่กับทางมิดฟิลด์เนี่ยนะครับนะไม่มีคู่คือผมว่าเอริกเทนฮากเนี่ยทำเหมือนเดิม ก็คือในลักษณะที่ต้องการจะ เล่นเกมรุกนะครับแล้วดันเฟร็ดขึ้นไปเล่นเกมรุกร่วมกับบรูโน่ ในขณะที่ unit เกมรับเนี่ยมันจะเหนื่อยนะเพราะว่าคาเซมิโร่เนี่ยอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็แผงกองหลังเนี่ยอยู่กัน แบบแผงกองหลังได้รับการปกป้องจากคนคนเดียวก็คือทางคาเซมิโร่นะครับซึ่งเฟร็ดเนี่ยเขาลอยขึ้นไปสูงอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลงกลับมาช่วยปกป้องไม่ทันทีนี้มันจะเกิดช่องพื้นที่เนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเกิดช่องพื้นที่เกิดขึ้นเยอะเพราะว่าเบติสเนี่ยเขาเอาจัดๆในช่วง10นาทีแรกเพราะฉะนั้นเขาดันตัวรุกเขาเนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยพุ่งเข้าใส่กองหลังเราเนี่ย4คนก็คือ4ต่อ4เลยนะครับจนกว่าจะครบประมาณ 15-20 นาทีอะนะครับแมนยูไนเต็ดเพิ่งจะเริ่มที่จะคุมเข้าเกมครองบอลเล่นกับพื้นที่ได้มากขึ้นแต่ปัญหาอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคือผมว่าเอริกเทนฮากวันนี้มาก็จะสไตล์แบบประมาณว่า ดันดันดันสูงเลยนะครับแล้วมันขาดช่วงเห็นปะ อันนี้คือ7คนเรื่องที่ไปเล่นเกมรุกนะครับด้านหลังเหลือแค่3ด้านหลังเหลือคาเซมิโร่ด้านหลังเหลือเซนเตอร์2คนอะนะครับแม็กควายมาร์ติเนสนะครับแล้วก็คาเซ3คนนะครับที่เล่น unit ด้านหลังซึ่ง ในรูปนี้ผมตีเส้นสีขาวให้เห็นภาพว่าหลังลายกองกลางหลังลายกองกลางนะกองกลางวันนี้เล่น2คนนะครับก็คือจะมีทางในรูปนี้นะคุณเห็นชัดเลยนะเป็น invert fullback คู่เลยนะครับวันบิซาก้าและมาลาเซีย นะตัวบน5คนนะครับบอล5ช่องเทนฮากตัวบน5คนขวาสุดเป็นเปเยตรี half space เป็นเฟร็ดเข้ามาเป็นแรชฟอร์ดนะครับถัดลงมานะเป็นทางเวคฮอสแล้วก็ซ้ายสุดเป็นทางบรูโน่ซึ่งมีการสลับตำแหน่งกันแหละใช่ในจังหวะการเล่นฉีกออกมารับบอลบ้างวิ่งสอดบ้างแบบนี้เปลี่ยนตำแหน่งกันแต่ให้เห็นครับว่า ฐานของการขึ้นเกมรุกของเราเป็น invert fullback 2คนนะก็คือทางวาบิซาก้าและมาลาเซียนะครับยืนเป็นฐานอยู่แต่จุดที่ผมอยากจะให้ดูต่ออีกนิดนึงก็คือระยะห่างครับจากทางมาลาเซียกับวาบิซาก้าเนี่ยลงไปด้านล่างเนี่ยนะครับเป็น10หลาเลยเนี่ยนะครับคุณจะยังไม่เห็นคาเซมิโร่อยู่ในรูปนี้ นะครับจนสุดเลยนะเนี่ยผมลากมาให้ดู จนสุดรูปอะนะครับยังไม่มีเลยนะครับ ซึ่งยืนอยู่ค่อนข้างไกลพอสมควรเหมือนกันนะ คือแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่ายืนคุมตัวรุกของทางเบติสไว้อะอารมณ์อย่างนั้นอะนะครับคือไม่ได้ตามขึ้นมานะไม่ได้ดันลายขึ้นมาแต่อย่างใดก็คือลายเกมรับ3คนก็ยืนหลังไปเลยนะครับตัวรุกขึ้นไปเล่น7คนนะครับแล้วทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นพอมันเป็นแบบนี้คุณก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมลองเดามา แฟนช่องฟุตบอลจีเนียสจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับถ้ามันยืนห่างกันประมาณนี้นะครับไม่โดนก็ไม่แปลกนะครับแต่มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นฮะ ก็คือ หลังจากเสียบอลเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาพนี้ไว้ทุกคน ก็จะว่า คือ unit 3คนที่อยู่ข้างหลังอ่ะมันก็จะต้อง shape up เป็นสามเหลี่ยมเพื่อที่จะประคองตรงกลางให้ดีที่สุดอ่ะเหมือนเป็นพีระมิดในการปกป้องตรงกลางพื้นที่ตรงกลางอ่ะ shape form ไว้แบบนี้แน่นอนทุกคน sense ดีอยู่แล้วในการเล่นเกมรับแบบรู้หน้าที่อยู่แล้วมืออาชีพอยู่แล้วคาเซมิโร่ยืนด้านหน้าแต่มันอันตรายนะครับแล้วก็ต้องรอให้เขาเรียกว่าแบ็คทั้งสองฝั่งที่เป็น invert อ่ะตะบึงกลับลงมาแล้วก็พอผ่านมาเลเซียเห็นไหมมาเลเซียจะขึ้นมาบีบสูงแต่พอเขาผ่านไปได้ปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหเกมรับสั่นเลยนะครับลูกนี้เกือบโดนทีเนี้ยนะครับพอมันเปิดครึ่งหลังมาครึ่งหลังยังวะครึ่งหลังแล้วมั้งลูกนี้ถ้าผมจำไม่ผิดแค่ครึ่งหลังแล้วนะ ที่เราได้ set piece นะครับแล้วก็มันเป็นบอลแบบคุกคลิกมานะครับแล้วก็ตกมาปุ๊บโดนเวคคอสเนี่ยนะครับได้หม่งหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วก็กระโดดถีบติดเซฟนะครับนะคือมันเกือบจะเข้าประตูอยู่แล้วนะครับแล้วก็โดนเคลียร์ออกมาได้นะครับกองหลังก็เคลียร์ออกมาได้แบบนี้ใกล้เคียงที่สุดของเวคฮอสแล้วนะครับแต่มันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นนำแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นกันดีขึ้นกระชับขึ้น counter pressing ดีขึ้นนะครับเล่น unit เกมรับเป็น unit มากขึ้น และที่สำคัญก็คือเวลาที่เรา counter attack หรือว่าเรา transition เร็วเนี่ยนะครับเราเล่นกันเขาเรียกว่า เราเล่นกัน ดีขึ้นอะจังหวะที่ควรจะไปจังหวะคือแล้วฟาคูลูกนี้แม่งสุดจริงนะครับมันกระชากแล้วอยู่มันแตะพรวดผ่านไปเลยนะครับนะแล้วมันทะลวงเข้าไปข้างใน นะครับ เนี่ยเราก็ได้เปิดโอกาสได้บุกขึ้นมานะครับแล้วก็มีอีกลูกหนึ่งลูกนี้ก็คือเป็นแรชฟอร์ดกับบรูโน่เล่นชิ่งกันนะครับบรูโน่นะแรชฟอร์ดมาที่บรูโน่และแรชฟอร์ดวิ่งสอดเข้าไปแล้วบรูโน่มันแทงรูเข็มผ่านเข้าไปเนี่ยครับ โหลูกนี้แบบแล้วแรชฟอร์ดเกี่ยวได้ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าตอนยิงนะครับไปขุดนะครับก็ไปยิงใต้ลูกนะครับโหเบิร์ดข้ามคานไปแรชฟอร์ดโมโหตัวเองมากเลยลูกนี้เพราะว่าจังหวะเข้าทำมันชิ่ง 1-2 และเกี่ยวหลุดเข้าไปสวยมากคือควรถ้านับตามมาตรฐานแรชฟอร์ดและฟอร์มตอนนี้คือลูกนี้ควรต้องเป็นประตู 100% แต่แรชฟอร์ดยิงออกไปแบบ ออกไปเลยอ่ะยิงเบิร์ดสูงขึ้นกลางอากาศเลยนะครับแบบ งงกันทั้งสนามเหมือนกันนะแรชฟอร์ดโมโหตัวเองมากลูกนี้นะครับแล้วก็เลยมาแก้ตัวว่าโอเคในเมื่อลูกง่ายๆยิงไม่ได้กูยิงแม่งตรงนี้เลยนะครับแล้วแม่งเข้าเลยด้วยประเด็นนะครับ เข้าเลยด้วยโอ้โหมันซัดเต็มข้อเลยนะครับแรชชี่นะแรชนาลโดลูกนี้ ยิงเหมือนโรนัลโด้ครับคือยิงเต็มข้อนะครับบอลสาย ก้อยเสียบเสาไกลไปเลยนะครับแบบมุดแบบฮุกเสียบลงเลยอ่ะโอ้โหแบบหมดสิทธิ์นะครับ หมดสิทธิ์นะก็ไม่ต้องรับกันพอดีลูกแบบนี้นะครับ scream เขาเรียก screamer shot นะครับแบบ scream shot ยิงแบบ ลูกยิงแบบกรี๊ดเลยอะนะครับโหเข้าไปได้ยังไงวะ เร็วแรงนะครับไซส์ดุนะครับแมนยูนำ1-0ปุ๊บเกมเปลี่ยนเลยครับเกมเปลี่ยนเป็นการ control บอลของแมนยูเล่นช้าลงเคาะ tempo มากขึ้นแรชฟอร์ดยิงได้ปุ๊บนะครับซานโชซาบิเซอร์ลงเลย เฟรดแรชฟอร์ดออกเลยเซฟเลยนะครับส่วนคาเซมิโร่เล่นไปเพราะว่าคุณ พี่ลูกพี่เราแม่งเล่น4นัดในลีกไม่ได้นะครับนะก็ ต้องพักเฟรดนะเพราะต้องไปจับคู่กับแม็กโทมิเน่หรือซาบิเซอร์นะครับซึ่งก็ต้องมาปวดหัวกันอีกว่าใครจะเล่นตัวต่ำใครให้เดามาลองเดากันมาแล้วกันคุณว่าในลีกอ่ะนะครับกลับมาเตะในลีกอ่ะคุณคิดว่าซาบิเซอร์หรือเฟรดหรือแม็กโทมิเน่จะได้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำนะพิมพ์บอกมาหน่อยแล้วกันแต่ผมว่าหนักหนักทุกคนจะเป็นใครก็หนักนะครับผมว่าไม่น่าใช่เฟรด นะครับหวยน่าจะไปออกแม็กโทมิเน่นะครับดูแล้วแนวโน้มอาจจะมีโอกาสเล่นได้แบบใกล้เคียงกับเบอร์6อ่ะแต่ไม่ใช่เบอร์6นะแต่แบบมันพอจะเล่นได้มากสุดแล้วอ่ะแต่มากสุดในที่นี้ก็คือแบบถ้าเทียบกับเบอร์6ธรรมชาติก็ประมาณแบบ 40% น่ะ 30-40% น่ะนะครับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าแม็กโทมิเน่ positioning ในเรื่องของการเป็นเบอร์6เขาไม่ได้เก่งเขาทำไม่ได้ นะครับซาบิเซอร์ก็ไม่น่าใช่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้ซาบิเซอร์หรือเปล่าไม่อยากลองเหมือนกันแต่เท่าที่ดูมาตลอดก็ไม่ค่อยใช่นะเฟสนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเฟสนี่แม่งเบอร์8ชัดๆเลยนะครับนะขึ้นไปก่อกวนอยู่ข้างบนดีกว่านะ แต่พอรัชฟอร์ดยิงลูกนี้ได้เสร็จปุ๊บนะมันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเกมมันเริ่มเปลี่ยนการ control เกมดีขึ้นของแมนยูแล้วก็มีโอกาสที่จะได้จบสกอร์นะครับเทนฮากเริ่มเปลี่ยนตัวนะครับนะแล้วพลังงานแล้วก็ความมุ่งมั่นของทาง เรอัลเบติสนั้นถูกฆ่าไปโดยลูกยิงนำ 1-0 ของมาคัส รัชฟอร์ดเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าฆ่าเลยเพราะว่ามัน 5-1 ปุ๊บจบแล้วนะครับมันก็เลยเอริกเทนฮากเปลี่ยนหมดนะครับในขณะที่เบติสเองก็พยายามที่จะเอาเกมรุกเข้าใส่เหมือนกันนะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเละหมดเลยนะครับคุมไม่ได้เลยยิงอะไรก็ไม่รู้จับบอลยังไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะครับส่งหากันก็ออกข้างแบบนี้แต่แมนยูเองก็เละไม่แพ้กันนะหลังจากที่นำนะครับแล้วพอเปลี่ยนเป็นกลุ่มเด็กๆลงมาเป็นซานโชเป็น แอนโทนีเอลังกานะครับลงมาที่68แทนบรูโน่นะครับดิโอโกดาโลวิกตอร์ลินเดเลฟลงมา75แทนบาบิซาก้าแล้วก็มาติเนสนะครับหลังจากนั้นก็ สวนใครสวนมันเลยนะครับนะใครว่างสวนสวนนะครับไอ้เบติสก็ตัวรุกก็ไม่ลงมาเล่นเกมรับแล้วหมดแรงแล้วนะครับมันวิ่งไล่เยอะครึ่งแรก นะครับก็เลยพื้นที่เปิดกันเยอะมากช่วงหลังนะครับนะแล้วก็มีลูกจังหวะที่แบบวาง lob ข้ามมาซาบิเซอร์มั้งนะครับ lob ข้ามมาแล้วก็เป็นซานโชนะครับโฉบเล่นหลังลายแล้ววิ่งมาเอาบอลได้นะครับตบคืนกับเนี่ยกระโดดตบคืนกับหลังให้เวคฮอสยิงไม่เข้าอีกนะครับนะเวคฮอสยิงบดไปอีกนะมันก็เลยยังแบบเขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้นำห่างนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นความเขาเรียกว่าสเปะสปะนิดหนึ่ง เพราะว่านำห่างมากแล้วนะครับแล้วเอริกเทนฮากส่งเด็กมาเด็กแต่ละคนก็อยากพิสูจน์ตัวเอง นะมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนอยู่ตำแหน่งดีกว่าไม่ส่งกันแบบเนี้ยนะครับนะแบบอีลุงตุงนางไปหมดเลยไอคนที่มีพลังงานในการเล่นเกม ทั้งรุกทั้งรับเนี่ยก็จะเป็นมาลาเซียนะพวกเนี้ยมาลาเซียนะที่ยังอยู่ในสนามเนี่ยนะครับถ้าถามผมนะผมว่าใครที่พลังงานดีๆในช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมชอบนะที่ผมชอบคือซาบิเซอร์นะครับ เปตรีนะครับแล้วก็มาลาเซีย3คนนะครับส่วนทาง ซานโชนะครับ ได้บอลน้อยลงเยอะหลังจากเอลันกาลงมาแล้วก็ปรับเข้าไปอยู่ตรงกลางนะพอซานโชเข้าไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกอะนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าบอลมันออกปีกใช่ไหมแล้วบอลออกปีกเสร็จปุ๊บอะหลายครั้งมันไม่กลับมาซานโชมันไม่ได้กลับมา playmaker หรือว่าตัวปั้นเกมละมันกลายเป็นเอลันกาเอาไปเล่นเองอะไรแบบเนี้ยนะแล้วมันก็เสียบ่อยมากๆมันก็เลยทำให้มันไม่ปะติดปะต่อกันนะมันก็เลยนับอะไรไม่ได้จนจบ หมดเวลาไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมีลูกยิงข้ามคานบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับว่ากันไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะก็เป็นทางแรชฟอร์ดยิงประตูที่ 27 ของฤดูกาลขาดอีก 3 ประตูจะทำสถิติเทียบเท่า RVP แล้วนะครับ